วันนี้นะคะมาตำส้มตำกันนะคะส้มตำเราวันนี้เป็นส้มตำมะละกอใส่ปลาหมึกนะคะมีหมึกมีปูดองมีกุ้งดองนะคะมาดูเครื่องกันดีกว่า นี่ มีไรมะกอนี่นะคะ เครื่องเราเรียบร้อยก็เครื่องส้มตำธรรมดานะคะอ่ะนี่หนวดหมึกเรา เดี๋ยวเอาหนวดหมึกมาหั่นล้างกันก่อนเลยค่ะ นี่นะคะหนวดหมึก เอาตรงนี้ฟันมันนะ เอาฟันออกนี่ กินได้นะคะเดี๋ยวไปล้าง แยกออกไป แล้วก็ ตามัน ก็เอาออก อ่ะเดี๋ยวล้างทีเดียวเลย นี่นะคะ เอาเป็นหนวดอย่างนี้ โอ้หั่นไม่ถูกเลย เอาทางไหนดี นะคะ นี่เราก็นี่ เส้นๆ ใครชอบใหญ่ก็หั่นใหญ่นะคะ อ่ะเราเอาแค่นี้พออันนี้เก็บไว้ค่ะ เอาปลาหมึกเรามาล้างเกลือก่อนนะคะมาหยำ มาล้างให้มันหนวดกรอบเด้งนะคะเดี๋ยวไปลวกกัน นี่นะคะหยำจนปลาหมึกเรานี่นะกรอบม้วนเด้งเลยนะคะเนี่ยแข็งเลยจากนิ่มๆกลายเป็นแข็งเลยนี้จะไปล้างน้ำเลยค่ะ ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยเตรียมลวกเลยค่ะเดี๋ยวกุ้งของเรามาแกะรอไว้เลยค่ะนี่นะคะน้ำเดือดแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ พอสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาแช่น้ำเย็นนะคะปลาหมึกเราจะได้กรอบนะ ถ้าใครกลัวปลาหมึกคาวก็ใส่ใบมะกรูดลงไปต้มด้วยนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะมานอกน้ำเย็น จะได้กรอบๆมาพูดถึงเส้นมะละกอถ้าใครขูดแล้วอยากให้เส้นมะละกอกรอบเด้งนะคะเอามาแช่เหมือนแช่ปลาหมึกนะคะเอาไปแช่ในน้ำเย็นในน้ำแข็งนะคะแล้วก็เอามาตำนะมาเริ่มตำกัน ใส่พริกตำชอดเลยนะคะ นี่ ใส่กระเทียม ตำบุบๆค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะประมาณนี้1ช้อนโต๊ะ ตำซะหน่อยให้น้ำตาลแตกนะคะ ใส่ถั่วลงไปบุบๆนะคะ ใส่มะเขือเทศสักประมาณ1ลูกถึง2ลูกแล้วแต่นะคะ เราใส่ลูกเดียวพอ ยีสักนิดหน่อย ใส่มะนาว1ลูกค่ะ น้ำปลากับน้ำปลาร้าใส่อย่างละเท่าๆกันนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ ผงชูรสค่ะ ทีนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ ใส่เส้นมะละกอลงไปเลยค่ะ ใส่ปลาหมึกลงไปเลยค่ะ ใส่ปูดองกับกุ้งนะคะ กุ้งเราหั่นเรียบร้อยแล้วเราดองเรียบร้อยนะคะ ไม่มีการคาวนะคะใส่เลยค่ะ ทีนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย แม่ครัวใส่ของครบแล้วมั้ง แม่ครัวชอบลืมนะคะ เดี๋ยวชิมกันเลย ชิมก่อนค่ะ ใช้ได้ค่ะ อร่อย ตักใส่จานเลย เสร็จเรียบร้อยส้มตำทะเล